สวัสดีครับมาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับพายุนะครับที่จะเข้าไทยในวันที่ สิบ และก็วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับพายุลูกใหม่นะครับทวีความรุนแรงขึ้นไทยไม่รอดโดนผลกระทบช่วง สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องพายุโซนร้อนเอตาวเป็นพายุระดับสามนะครับมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้นะครับพายุดีเปรสชันระดับสองบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนระดับสามนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูดที่ สิบสามจุดศูนย์ องศาเหนือลองติจูดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศกัมพูชาส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่ก็เป็น ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่แจ้งบอกว่าพายุนะฮะจะเข้าไทยวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด นี้ ที่ชาวนาเกษตรกรเกี่ยวข้าวอยู่นะครับหลากหลายพื้นที่นะครับกำลังเก็บเกี่ยวกันนะครับก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ